อนนี้ขายไปได้เท่าไหร่แล้ว
อ๋อตอนนี้เปิดตัวก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะเกือบ 2 เดือนนี่
ครับ
ตัน5ไปแล้ว
ตันห้าแล้ว
ครับตัน 5ตัน
โอ้โหตันห้ากิโลละ40 บาท
40แล้วก็50เรามีการคัดไซส์ให้เป็น 50 บาท
อ่า ครับแล้วลูกค้ามีการคอมเมนต์ไหมว่าแพงไป
ครับก็ ไม่มีคำว่าแพงครับเขาบอกลูกค้าไม่แพง
ครับ ครับ
ไปดูในที่อื่นๆนี่เขาขายกันนะโอผมอิสระเป็นโรงนะครับอยู่บ้านระมาดขอแหละแต่สวนอยู่บ้านตะปิมนะก็ใช้ชื่อบ้านตะปิมก็แล้วกันนะครับ
ครับ ครับ ที่นี่คือ
ที่นี่คือสวนพุทราสามรสสีทองแค่ว่าเจ้าแรกในอำเภอบัวเชษ
ครับ เจ้าแรกเลย
น่าจะเจ้าแรกเลยนะครับที่กางมุ้งแบบนี้เลยทำแบบผสมผสานแบบนี้คือกางมุ้ง
ครับ
ปลอดภัย 100% นะครับไม่ฉีดยาใดๆทั้งสิ้นหลังจากการกางมุ้งมาเนี่ยเราจะไม่ทำการฉีดยา
ครับ ครับ
แล้วก็เปิดให้พี่น้องได้เข้ามาชมมาชิมแล้วก็มาดูว่ามันปลอดภัยจริงไหมว่าผมฉีดยาจริงไหมรสชาติเป็นยังไงให้มาดูแล้วก็มาพบมาชมมาชิมฟรีในสวนเนี่ย
บัตรชอบมาแชะ
มาช็อปมาแชะที่นี่ได้เลย
<laughs> ครับกี่ต้นกี่ไร่ปลูกตัวนี้ครับ
ตัวนี้ไม่ถึง2 ไร่ดีนะครับประมาณ1
ครับ
ไร่ 3 งานกว่าๆนะครับเกือบ2
ครับ
ไร่แต่ใช้ประมาณ120 ต้นนะครับ
ครับ
ก็ ขุดเป็น3ร่องเอาที่นานี่แหละขุดจากที่นาเนี่ยมาทำที่นาจากนามาทำสวนเลย
ครับ ครับผม
อย่างชาวบ้านว่ามันบ้าขุดนาครับปลูกอันนี้ก็เลยว่าพอเห็นอย่างนี้แล้วเขาก็หายว่าผมหายบ้าแล้วมั้งทุกวัน
อ่า ครับผมตอนนี้เริ่มเก็บมาเดือนไหนแล้วครับนี่ตอนนี้
จากคนบ้า ผมเปิดตัวเดือน10นะครับวันประมาณกลางเดือนนะครับแต่ที่จริงๆก็ประมาณพฤศจิกาเขาจะสุกเต็มที่ของผมนะครับเพราะว่า
เดือน 10 ครับ ครับผม อืม
วันนี้ก็การเก็บ ก็ลูกค้าตอบรับดีมากบอกได้เลยว่าไม่พอขาย
ครับ ครับแล้วก็
ไม่พอขายจริงๆ
เราปลูกในระบบอินทรีย์ด้วย
ใช่เราปลูกแบบคือให้มาเห็นว่า
ครับ
ผมไม่ได้คุยไม่อยากให้คุยนะ
ครับ
ให้มาสัมผัสได้ดูได้เลยว่ามาเก็บมากินที่นี่ว่ารสชาติเป็นยังไงของผมเหมือนกับท้องตลาดหรือเปล่า
ครับ
แล้วก็ความปลอดภัยเป็นยังไงขนาดเป็นเพลี้ยผมไม่ยอมฉีดยา
อืม ครับ
เรายอมเสียดีกว่าคือเราไม่อยากจะทรยศต่อจรรยาบรรณของตัวเองว่าเราปลอดภัยจริงๆเนี่ย
โอ้โห ครับนี่สุดยอดครับ
อยากให้เห็นนะครับว่ามันเป็นยังไง
อืม
ก็กระแสตอบรับจากลูกค้าไม่ว่าจะในเมืองต่างจังหวัดเขาก็มากรุงเทพเราก็ส่งนะครับ
ครับผม
คือเราไม่พอขายบอกตรงครับ
แล้วจะเก็บได้ถึงเดือนไหนครับนี่
ก็ประมาณถ้าอย่างนี้เขาสุกไวมากนะแดดเริ่มมีมากเขาก็เริ่มสุกมากแล้วก็ผมก็นับประมาณ ปีใหม่นะยังเก่งถึงปีใหม่แน่นอนครับ
ถึงปีใหม่ใช่ไหมครับ
ครับปีใหม่ก็
แล้วตอนนี้ขายไปได้เท่าไหร่แล้ว
ตอนนี้เปิดตัวก็ประมาณเดือนกว่าๆเนาะเกือบ 2 เดือนนี่
ครับ
ตัน5ไปแล้ว
ตันห้าแล้ว
ครับตัน 5ตัน
โอ้โหตันห้ากิโลละ40 บาท
40แล้วก็50เรามีการคัดไซส์ให้เป็น 50 บาท
อ่า ครับแล้วลูกค้ามีการคอมเมนต์ไหมว่าแพงไป
ครับก็ ไม่มีคำว่าแพงครับเขาบอกลูกค้าไม่แพง
ครับ ครับ
ไปดูในที่อื่นๆนี่เขาขายกันนะโอถ้าเป็นแบบนี้นี่
อืม 60 70
ใช่ครับ
ครับผมนี่ปลูกเป็นโรงเรือนเนาะ
ครับ
เป็นมุ้งเนาะ
เป็นมุ้งเลยครับเข้ามานอนได้เลย
แล้ว ครับแล้ว ลงทุนเยอะไหมครับการที่เราทำ
การทำอย่างนี้ลงทุนค่อนข้างสูงนะครับ
ครับ
ผมแต่ด้วยอาศัยว่าใจผมรัก
ครับ
แล้วก็อยากจะทำให้เป็นตัวอย่างว่ามันเป็นยังไงไว้ ทำอย่างนี้แล้วมันมีความปลอดภัยจริงอ่ะเราไม่ต้องไปเสี่ยงกับการฉีดยาบ่อยครั้ง
ครับ
นะครับ คนที่ทำพุทรามันจำเป็นต้องฉีดยาเยอะๆนะครับไม่งั้นมันเอามันแมลงไม่อยู่ แต่ถ้าเรากางมุ้งอย่างนี้แล้ว
อืม
เราจัดการแมลงและความสะอาดในพื้นที่ให้มันดี
จบ
จบครับ
ปลูกครั้งเดียวเก็บได้ทั้งปีแต่
โอ้ ได้ทั้งปีครับ
แกก็จะมีเขาเก็บเป็นฤดูกาลเนาะ
ใช่ครับเป็นฤดูกาลกำเนิด
ครับผมเราปลูกพุทราสามรสสีทองเนี่ย มีอุปสรรคอะไรไหมครับ
โอ้อุปสรรคเลยเยอะครับเยอะ
ครับ อืม
มันไม่มีอะไรง่ายเลย มองตอนที่เราดู YouTube เขากว่าจะได้เป็นขนาดดูว่าโอ้มันง่ายว่าปลูกครั้งเดียวมันอยู่ได้นานมันสามารถอยู่ต่อถึงได้ถึง30
ครับ
ปีเลยปลูกครั้งเดียวเนี่ย
ครับ อืม
แต่ในระหว่างการเดินทางน่ะไอ้ถนนแห่งความสำเร็จเนี่ย
ครับ
มันไม่รู้ว่าอยู่ตรงไหน ยิ่งเราไม่รู้จับผิดจับถูกปีแรกเนี่ยยานี่สั่งมาไอ้นั่นก็ดีไอ้นั่นก็ดีสั่งมาจนไม่รู้
อา
พอเราเริ่มรู้แล้วยาตัวนี้มันเป็นแบบนี้นะยาตัวนี้เป็นเราเริ่มประยุกต์ใช้ยาท้องตลาดบ้าง
ครับ อืม
ยามันมีชื่อสามัญของมันยาไม่ใช่ว่ามีชื่อบริษัทนี้ก็ใช้ชื่ออีกอย่างนึงบริษัทนี้ใช้ชื่ออย่างหนึ่ง
ครับ เออ
แต่มันมีชื่อสามัญของมันเราก็ต้องจดจำว่าชื่อสามัญมันเป็นอย่างนี้ใช้กับตอนผักมันเป็นอย่างนี้
อืม ครับ
ใช้กับตอนนั้นเป็นอย่างนี้ และที่แน่ๆคือพยายามศึกษาเรียนรู้ไปกับมัน
อืม ครับ
พืชก็จะสอนเรานั่นเองนะครับ
โอ้ ครับแล้วพุทรานี่คือปกติบางคนก็จะปลูกแบบให้มันยาวเลื้อยเฟื้อยไปแต่เราก็มีการทำในตัด ทำสาวใช่ไหมครับ
ตัดทำสาวครับ
เราจะตัดทำสาวเดือนไหนครับเนี่ย
เราหลังจากการเก็บเกี่ยวหมดลูกนะครับเราก็ตัดเลย
ครับ
เราจะเอาแบบนอกฤดูกาลก็ได้เราตัดนี้ประมาณมกราบางคนเขาก็ตัดเลย
อ๋อ ครับ
ถ้าลูกมันเล็กแล้วนะครับ คือลูกรุ่น อันนี้รุ่น 2นะครับ
อา
รุ่น 2 ถ้ารุ่น3มันจะเล็กเนี่ยรุ่น3เนี่ยเห็นไหมต่อไปเขาจะไม่โตเขาจะเป็นลูกแก้วเขาจะใหญ่กว่านี้นิดหนึ่งเองเขาเรียกว่าพุทราลูกแก้ว
อันนี้รุ่น 2 อ๋อเขาจะ ครับ อ๋อ ตอนนั้นเราจะไม่เอา
นั้นจะไม่เอาแล้วคือมันไม่คุ้มกับการดูแล
อ๋อ
ไม่คุ้มกับเวลาที่เรารอคอยเรารีบตัดเลยรีบเร่ง
ครับ อืม
อัดปุ๋ยอัดยาแล้วก็
ครับ
เดี๋ยวเขาจะแตกประมาณ 2-3 อาทิตย์เขาก็แตกขึ้นมาใหม่ เราก็บำรุงดูแลรักษาไปก็ประมาณ กลางปีก็จะเริ่มให้เห็นผลผลิตอีกครับ
ครับอ๋อ
โอ้มันเป็นมันอย่างนี้ครับ
พุทรานี่เขาใช้น้ำเยอะไหมครับ
พุทราเหรอผมว่าเนี่ยตั้งแต่เก็บมา ผมไม่เคยให้น้ำเลย
ครับ
นี่แหละ ผมบอกว่าเอ้ยมันอยู่ได้แถวโคราชเองเขาก็ไม่มีระบบน้ำนะบางสวนก็กลางแจ้งโล่งโจ้งใช้รถแทรกเตอร์ไถด้วยซ้ำไป
อืม ครับ
มันก็อยู่ได้ถามว่าอยากจะน้ำมันสำคัญเหมือนกันน้ำในระหว่างที่เขาติดลูกออกดอกออกผลเนี่ยต้องมีน้ำ
อืม ครับ
บางงานบางทีต้นไม้เขาจะสลัดลูกนะครับ
อืม ครับ
การขาดน้ำเขาก็จะเอาตัวเองให้มันรอดเสร็จแล้วเขาก็จะสลัดลูกทิ้งเพื่อให้ตัวเองรอด
ครับผม
แต่เราต้องให้น้ำเขาด้วยนะครับ ไม่ใช่ว่าไม่สำคัญสำคัญเหมือนกัน
อืม
แต่อยู่ว่าเราจะจัดการ maintenance แบบไหนเรื่องเขาโตแล้วเฮ้ย บางทีมันโตแล้วยังอัดน้ำอยู่รสชาติมันก็จะไม่ได้อะไรประมาณนี้เราต้องรู้จักการธรรมชาติดีกว่าเราไปใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มความหวาน
อืม
เราไม่ใช้สารเคมี เราต้องใช้ธรรมชาติลักษณะเหมือนธรรมชาติเอ้ยทำยังไงวะให้มันหวาน
ครับ อืม
พืชทุกอย่างฝรั่งเฟ้อถ้าให้น้ำเกินไปจะฉ่ำไม่หวาน
ครับผม
อดน้ำ
ครับผม
เขาก็จะได้ความหวานนั่นเอง
เดี๋ยวก็จะมีเกษตรกรที่เขาไม่เข้าใจก็จะถามอีก
ใช่ครับ
ถ้าเรากางมุ้งอย่างเงี้ยแมลงเขาจะมาผสมเกสรเรายังไง
เขาว่าพุทราเนี่ยมีแต่คนถามว่า
อาครับ ครับ
พุทราเขามีสองเพศอยู่ในตัว นะครับตามที่ผมรู้
เป็นหมันในตัวอยู่แล้ว
ใช่เขามีสองเพศดอกมีสองตัวผู้กับตัวเมียอยู่ด้วยกันนะครับ
ครับอืม
ไม่มีแมลงลมนี่แหละครับอากาศนี่แหละเขาจะผสมเขาเอง
อืม
และของผมเนี่ยยังนั้นยังไม่พอยังผมจะเลี้ยงมิมอยู่ในนี้ด้วย
อ๋อเลี้ยงมิมด้วย
มีมิมอยู่ในนี้ครับ
อ๋อ
ตัดรังจากข้างนอกมาไว้ในเลยทั้งรังเลย
ครับ
เขาก็จะผสมเกสรให้เราด้วยครับเพราะอะไรมิมถ้าเจอสารเคมีเขาจะไม่อยู่
อ๋อ ครับ
เราไม่ได้ฉีดยาเขาก็อยู่ครับ
ครับ โอ
นี่คือ
้ นี่คือ
การจัดการข้างในในรูปแบบในโรงเรือนทำยังไง
ครับ บางคนก็ถามนะว่าเอ้ยปลูกเป็นมุ้งเป็นแบบนี้ผสมเกสรให้เรายังไงจริงๆเขาพืชแต่ละพืช
ใช่นี่แหละครับ มันมีวิธีการของมันใช่ใช่ครับใช่ครับ
มันมีวิธีการจัดการของเขานะครับ ถ้าไม่เข้าใจก็สามารถมาปรึกษาพี่อิสระเป็นลงได้นะครับมาที่ขุนอินฟาร์มนะครับพิกัดอยู่ที่ไหนนะครับนี่
<laughs> ครับ อ๋อที่นี่เป็นคุณอินฟาร์มบ้านตะปิมเลยนะครับแอดบ้านตะปิมมาเลยตลาดน้ำตะปิมมาถามเขารู้จักหมดครับสวนพุทรา
ครับ ครับ
เขาจะรู้จักเลยว่าเจ้าแรกเจ้าเดียวแหละในบ้านตะปิมเนี่ยว่าอยู่ตรงไหนเลยตลาดน้ำมานิดหน่อยจะเห็นเลยนะครับ
ครับ เดี๋ยวจะดูว่า ข้างในเนี่ย บางคนว่าพุทรานี่หนอนนี่ชอบมาก
ใช่ครับ
เดี๋ยวจะ เก็บให้ดูและชิมให้ดูแกะให้ดูนะครับว่า มันจะมีเขาเรียกว่า มีหนอนข้างในไหมครับแล้วมีสารเคมีไหม
ใช่เอาเลยครับ ใช่ครับ
ใส่ปิ้ง หวาน
ไม่มีครับการันตีได้เลยลูกค้าทุกคนที่มานี่ไม่น่าเชื่อว่ามันเป็นไปได้ยังไงพุทราเหมือนกับเราตอนเล็กๆอ่ะใช่ไหมไปกินข้างทางไม่มีอะไรกินหรอกใช่ไหม
ครับ
แต่มานี่ด้วยผมนี่แหละเป็นคนที่ใจรักพุทราชอบกินพุทราก็เลยทำในสิ่งที่ว่าเฮ้ยมันต้องกางมุ้งสิเราอยากจะสะอาดก็เลยทำแบบนี้
รสชาติดีจริง
ใช่ครับ
อันนี้เป็นพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นพันธุ์เหรียญทองนะฮะ
ครับ
เหรียญทองเป็นพุทราพูดง่ายๆเป็นพุทราตัวผู้ที่ช่วยผสมเกสรนะครับ
ครับ อ๋อเราใช้ตัวนี้ช่วย
ครับ
เพื่ออะไรครับ
1 ต่อ 7ตัวหนึ่งคือคนที่อยู่ตัวที่อยู่แถวนี้จะดกแบบดกมากๆ
ครับ
เพราะว่ามันจะได้เกสรตัวนี้อานิสงส์จากตัวนี้ไปผสมเกสรทำให้เกิดการดกมาก
เดี๋ยวลองชิมนะครับเดี๋ยวแกะให้ดูนะว่า ไม่มีหนอนบอนไส้เลยนะครับมีแบบ ใส่ปิ้งนะครับ รสชาติดีด้วยนะพี่
ใช่
แล้วเขาว่าการปลูกพุทรานี่ มันจะมีการกลายพันธุ์ไหมพี่ถ้าเราปลูกด้วยกันแบบนี้
ไม่เคยมีการกลายพันธุ์ครับผมไม่เคยเห็นเลยครับว่าการกลายพันธุ์เป็นยังไงแม้
ครับ
ตอที่ผมเอามาจากไอ คนที่เขาปลูกก่อนนะครับคนที่ผมมากินพันธุ์มาเขา30 ปีแล้ว
ครับ
รสชาติเดิม
ครับ
ยิ่งต่อใหญ่ยิ่งอยู่นานยิ่งให้ลูกดก
ครับ
เนื่องจากรากเขาขยายเยอะการหาอาหารก็จะได้เยอะกว่าครับ
ครับ ครับอันนี้คือสายพันธุ์อะไรครับเนี่ย
อันนี้เป็นสายพันธุ์เหรียญทองที่เราต้องปลูก1
สายพันธุ์
ต่อ 7เพื่อ ให้การผสมเกสร ลูกจะติดดกดีมาก
ครับ
ดูของเขาจะดกดกแบบดกดำดีนี่ดูใบยังไงเขาจะออกตามใบเลยครับจริงๆดกตามข้อเลยครับ
ครับตามข้อเลย เราก็ปลูก พันธุ์ตัวนี้
1 ต้น
หนึ่งต้นกับ
7 ต้นหรือ6 ต้น5 ต้นแล้วแต่นะครับแล้วแต่ใครจะอันนี้
ครับ ให้เขาช่วยผสมเกสร
ใช่ครับเป็นพุทราช่วยผสมเกสรบางคนก็จะเปลี่ยนจากพันธุ์นี้เป็นพุทรา50นะครับเป็นลูกใหญ่ลูกดกเป็นเหมือนจัมโบ้เลยครับตัวนั้นก็เหมือนกันได้เหมือนกัน
ครับ ครับ ก็แล้วแต่สวน
แล้วแต่สวนครับ
ครับเห็นพี่อิสระเป็นลงเนี่ยปลูกในมุ้งข้างบนเนี่ย ถามว่า พุทรานี่เขาจะผสมเกสรแมลงจะเข้าผสมเกสรเขาได้ยังไงครับ
นั่นแหละครับคือสวนผมเนี่ยบอกตรงนะผมจะต้องให้รอให้ ไอ้พุทราเนี่ยเขาติดลูกก่อน
ครับ
อันดับแรกติดลูกให้เยอะๆแล้วก็ผมถึงจะคลุมและส่วนที่เหลือ
อืม ครับ
ก็จะพุทรานะครับจะมีสองเพศนะครับเพศผู้เพศเมียอยู่ในต้นเดียวกันนั่นแหละ
ครับ อืม
และเขาก็จะผ่านการเป็นอากาศด้วยการผสมเกสรมันก็ติดลูกครับไม่ต้องกลัวว่าไม่ติดลูกนะครับ
ครับ โอ้ก็คือให้เขาติดลูกก่อนแล้วเขาค่อยคลุม
ครับ
ครับก็คือเราก็จะมีอีกสูตรหนึ่งก็คือว่าลมเขาจะช่วยพัดผสมเกสร
ใช่ครับครับ
โอ้อันนี้ปลูกแบบ อินทรีย์เลยเนาะ
ใช่ครับอินทรีย์ครับ
ปลูก แบบนี้มาชิมมาชอบได้
ผมเปิดสวนนี่ลูกค้ามา20คนเข้าในสวนชิมฟรี
ครับ ครับอืม
ชิมเสร็จก่อนแล้วค่อยเก็บ
ครับ
ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อแค่นั้นเองผมใจกว้างอยู่แล้ว
เออ คิด ครับผมอ๋อใคร
ถามได้ลูกค้าที่มา
ครับใครที่สนใจ ช่องทางการติดต่อ แนะนำเลยครับว่าจะเข้ามาได้ยังไงครับ
มาที่คุณอินฟาร์มนะครับ
ครับ
ถามรถตุ๊กๆทุกคันรู้จัก
ครับ
รถไถนาเดินตามรู้จักแถวบ้านตะปิมถึงระมาดคอตะปะเดียกเนี่ยเขารู้จักว่าสวนพุทราที่ไหน
ครับ ครับ
เลยตลาดน้ำตะปิมมาก็จะถามเขาจะรู้เลยว่า สวนพุทราคุณอินอยู่ตรงไหนเขาจะบอกรู้เลยว่าเพราะว่าผมเป็นเจ้าแรกในอำเภอบัวเชดก็ว่าได้ที่
ครับ ครับ
มีพุทรากลางมุ้งแบบนี้นะครับไม่มีใครทำก็
อืม ไม่ร้อนเนาะตัวนี้ไม่ร้อนด้วยเนาะ
ไม่ มันกรองอากาศลมจะเข้ามาไม่หมดนะครับเราจะปะทะลมเต็มที่ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ
ครับ ครับผม
เนี่ยมันจะกรองอากาศด้วย
นี่ กรองอากาศด้วยแล้วก็ต้านลมด้วย
ครับ ครับผมก็จะทำให้พุทราเราอาจจะไม่ร่วงเวลาลมแรงๆมามันจะไม่ร่วง
โอ้ ครับ
พุทราเขาเป็นอะไรที่อ่อนไหวเหมือนกันนะครับครับ
โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่อิสระเป็นลงนะครับช่องทางการติดต่อ
ครับ
ทางไหนได้ครับ
ของผมมี Facebook อิสระเป็นรงนะครับ search ไปดูเลยจะเห็นรูปผมกับรูปเฮาส์ตัวนี้นะครับ
ครับ
กับอิสระเป็นรงแล้วก็แฟนเพจของผมก็ คุณอินฟาร์มนะครับมีอยู่นะครับเข้าไปดูทางช่องทาง
ครับ ครับ
Facebook แล้วก็มี YouTube นะครับก็มีนะครับและส่วนมากผมไม่ค่อยได้ลง
ครับ
YouTube เลยแล้วก็
<laughs>
Facebook ส่วนมากจะลง Facebook ส่วนตัวช่วงนี้นะครับไม่ค่อยได้ลงทางเพจเพราะไม่มีเวลาจริงๆนะครับ
ครับผม ครับผม
งานมีเยอะทั้งพุทราทั้งพืชผักหมุนเวียนนี่ โอ้วันๆแทบไม่ได้หยุดเลยนะครับตื่นมาดูตอนไหนตอนนี้มีปลาส้มด้วยมีปลานิลข้าวคั่วด้วยก็
ครับผม
งานหลายๆอย่างนะครับทำผสมผสานครับ
ครับผม ครับผมก็เบอร์โทรติดต่อ
ครับ เบอร์โทรก็ 0957762501 ครับ
ครับผมโอเคครับ
แล้วก็ถ้าใครสนใจก็มาเรื่อง พันธุ์เราก็มีนะครับผมมีเครือข่ายพันธุ์ที่แน่นอนพุทราปลูกให้ดีๆนะครับบางคนจะเจอเหรียญทองบางคนจะเจอพวงทองซึ่งพันธุ์พวงทองนี่จะให้ลูกดกเลยก็ที่เห็นระยะมากๆแต่รสชาติของผมก็ว่าไม่ค่อยดีไม่ค่อยหวานนะครับลูกค้าส่วนมากก็จะชอบสามรสสีทองนะครับ
ครับ ครับ
ระวังให้ดีๆถ้าซื้อให้เป็นที่ที่พี่น้องไว้วางใจว่าเป็นของแท้นะครับ
อืม
อยากจะแนะนำบางคนผิดหวังมาหลายสวนแล้วนะครับ
ต้นทางต้องชัดเจน
ต้องชัดเจนครับ
ครับอืม
หลายมีเยอะพุทรามีหลายหลายสายพันธุ์นะครับระวังให้ดีๆนะครับอยากจะแนะนำนะครับ
ครับผมเดี๋ยว ไปเจอพุทราป่า
ถ้าเจอพุทราป่าจะหนาวนะครับจะเสียใจอีก3 ปี4
<laughs> โอ
ปีเนี่ยว่าจะเริ่มต้นใหม่นี่ครับ
โอเคครับเบอร์โทรครับเบอร์โทร
เบอร์โทรเมื่อกี้ 0957762501 ครับ
ครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณพี่สะเป็นลงครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ